เมื่อพาเพื่อนมากินกาแฟ แต่เพื่อนกูขายประกัน อ่ะพูดมา อ่ะพูดมา
อ๋อ ไม่ก็มานั่งกินกาแฟด้วยกันแล้วก็คุยเรื่องการวางแผนชีวิตว่าเออตอนนี้เราจะต้องเราจะต้องทำยังไงในในอนาคตต่อไปเพราะว่าสองสาวก็สี่สิบสองคนก็แปดสิบแล้วก็ต้องก็ต้องแบบวางแผนชีวิตกันนิดนึงเพราะว่าคนเรามันต้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนเรามันต้องมีการในการวางอนาคตของตัวเองแล้วก็คนข้างหลังไม่ใช่ว่าตายไปปุ๊บคือจบคนข้างหลังก็ยังอยู่ ไม่ได้ซีเรียสคุยกันขำๆคุยกันขำๆเข้าเวลาเข้าเวลาเฉยๆแล้วแล้วคุณเพื่อนก็คุณเพื่อนก็
กู กูสุขภาพดีกูมาเจอมึงกูสุขภาพไม่ดีละ กู กูเหมือนคนสุขภาพไม่ดีแล้วตอนเนี้ย โอ้
อ่ามีมีมีปัญหาเกี่ยวกับปอดกับภูมิแพ้เบต้าเอ็กนะคะ
เอาอีกแล้ว
มีปัญหาค่าไขมันมีปัญหาค่าไขมันเบต้าออ้ยค่ะ
โอ ขายอาหารเสริมอีกแล้วเพื่อนกู
มีปัญหาเรื่องตับเบต้าลีฟค่ะมีมีปัญหาเรื่องเอ่อน้ำตาลเบาหวานเบต้าเฮิร์บค่ะ
มีใครเป็นอย่างนี้ไหมคะ มีใครไหม มีใครเป็นอย่างนี้ไหม เมื่อเพื่อนขายประกันแล้วมานั่งกินกาแฟกันอะเหมือนเราจะเป็นลูกค้าโดยไม่รู้ตัวเนี่ย